ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เทรนด์ของ เอ ไอ อ่ะเริ่มตกไปเรื่อยตกไปเรื่อยคนบอกว่าโอ้มันไม่น่า work เลยแค่จะให้หุ่นยนต์มันหยิบน้ำขึ้นมานี่ก็แบบทำอะไรแทบจะไม่ได้แล้วนะครับดิจิตอลคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้มันเร็วมากอยู่แล้วเทียบกับ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยแล็ปท็อปตอนนี้เราก็เร็วกว่าสมัยนั้นเยอะมากสมัยนั้นคือแทบจะเปิดจะปิดทีนึงนี่มันก็แบบเป็นนาทีเนาะเราก็เลยอาจจะคิดว่าตอนนี้คอมมันก็เร็วมากอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับบางปัญหาดิจิตอลคอมพิวเตอร์มันช้ามากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการออกแบบตัวยาสักตัวหนึ่งถ้าเราต้องการทำ simulation ของการออกแบบตัวยามันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นพันๆปีเลย จี พี ยู ก็เป็นหน่วยประมวลผลดิจิตอลคอมพิวเตอร์รูปแบบหนึ่งที่มันทำให้การประมวลผลบางอย่างมันเร็วกว่า ซี พี ยู มากๆแล้วมันเป็นเพราะกำลังการประมวลผลตรงนี้ที่ทำให้ เอ ไอ อ่ะมันฉลาดขึ้นมาแล้วมันก็เริ่มที่จะเป็นเทรนด์ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ มันมี จี พี ยู แล้วต่อไปมี คิว พี ยู เพิ่มเข้ามาคือ Quantum Processing Unit คิว พี ยู เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เอ ไอ เนี่ยมันกระโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับจากเดิมที่โฟกัสในเรื่องของ predictive อย่างเดียวมันก็อาจจะเริ่มมา prescriptive ได้ดีมากขึ้น Quantum มันเกิดขึ้นที่ยุโรปเพราะฉะนั้นรากฐานที่ยุโรปยาวนานสุดแต่ในแง่ commercial หรือการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยผมคิดว่าอเมริกาค่อนข้างจะมาได้เปรียบในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าในอนาคตก็พูดยากว่าใครจะเป็นผู้นำเพราะว่าอย่างอย่างที่เรียนว่าจีนเองเขาก็ลงทุนมาแบบหนึ่งในสามของโลกอ่ะคนเดียวแล้วก็มีโปรแกรมทางด้าน Quantum Computing เยอะมากๆเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าว่าจีนอาจจะเป็นผู้นำในอนาคตทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็มีความพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆมันก็ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาอย่างที่เรียน Quantum Computer มันก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าภาพรวมการลงทุนเนี่ยในระยะยาวเนาะก็น่าจะเป็นบวกอยู่
เท่าที่ดรเล่าถึงความสามารถในการประมวลผลนะคะที่กว้างลึกรวดเร็วนะคะในสาขาที่ Quantum Computing มีความเชี่ยวชาญเนี่ยก็แปลว่าประโยชน์ที่มันจะสร้างประโยชน์ที่มันจะเติมให้กับโลกใบนี้เนี่ยมันน่าจะมหาศาลนะคะมันจะเปลี่ยนโฉมทั้งโลกนี้ไปยังไงได้บ้างคะดรพอจะเล่าหรือว่าฉายภาพให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ครับ ครับครับ คือ อันดับแรกต้องต้องต้อง เอ่อทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่าเราเราอาจจะคิดว่าดิจิตอลคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้มันเร็วมากอยู่แล้ว นะเราถ้าคือถ้าเทียบกับ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยแล็ปท็อปตอนนี้เราก็เร็วกว่าสมัยนั้นเยอะมากสมัยนั้นคือแทบจะเปิดจะปิดทีนึงนี่มันก็แบบเป็นนาทีเนาะ เราก็เลยอาจจะคิดว่าตอนนี้คอมมันก็เร็วมากอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับบางปัญหาดิจิตอลคอมพิวเตอร์มันช้ามากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการออกแบบตัวยาสักตัวหนึ่งถ้าเราต้องการทำ simulation ของการออกแบบตัวยาเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นพันๆปีเลย ซึ่ง ก็ impractical นะเพราะฉะนั้น กลายเป็นว่าทุกวันนี้เวลาเราออกแบบตัวยาเราก็ต้องใช้วิธีการลองผิดลองถูกซะเยอะนะครับ ซึ่งลองครั้งหนึ่งก็มี process ที่ยาวนานกว่าจะไป clinical trials อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี Quantum Computer ที่สามารถลองรูปแบบของตัวยาที่มันเหมาะสมเนี่ยได้ในความเร็วมากๆ life cycle การผลิตตัวยาเนี่ยก็อาจจะลดลงมาเยอะมากๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ตัวยา เราก็พูดถึงเรื่องของวัสดุต่างๆ เช่นเราสมมติเราต้องการวัสดุหรือพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายมากขึ้น มีรีไซเคิลง่ายมากขึ้น มี emission ลดลง เราจะหาโครงสร้างสารเคมีอะไรที่จะมา ทำวัสดุพวกนี้นะครับ อะไรพวกนี้มันก็เป็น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 งานที่ดิจิตอลคอมพิวเตอร์เนี่ยทำใช้เวลาค่อนข้างนานในการคำนวณ หรือจริงๆการ อะไรที่มันดูเหมือนง่าย อย่างเช่นการพยากรณ์สภาพภูมิอากาศว่าเมฆจะเคลื่อนตัวไปตรงไหน ฝนตกเมื่อไหร่เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราต้องการ simulation ให้มันละเอียดมันก็เป็นงานที่ยากมากๆสำหรับดิจิตอล คอมพิวเตอร์ด้วยเหมือนกันนะครับ หรือว่างานแบบ เช่น ขุดเจาะในในทะเลนะครับเพื่อเพื่อเพื่อหาบ่อน้ำมันต่างๆเนี่ย ทุกวันนี้เวลาทำเขาก็จะมีเทคนิคที่เรียกว่า seismic imaging ก็คือว่าเขาจะจะพยายาม reconstruct ภาพของมหาสมุทรเนี่ยที่อยู่ใต้มหาสมุทรเนี่ยทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลานานมากเลยในการในการในการ process แล้วก็ resolution ภาพที่ได้มาก็ดีมั่งไม่ดีมั่งทำให้บางครั้งเนี่ยเจาะไป วางแท่นขุดเจาะอะไรเรียบร้อยเจาะไปก็ไม่เจอน้ำมันเพราะว่า resolution ไม่ดีพอการที่มี quantum computer มันก็อาจจะทำให้การประมวลผลตรงนี้ ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับหรือว่างานแบบเมื่อกี้เรา mention finance ขึ้นไปแล้วนะว่าเราต้องการที่จะ เช่นเราทำ algorithmic trading เราก็อาจจะต้องการความคิดที่มันเร็วมากๆ แล้วก็สามารถ คำนวณ factor ที่มันหลากหลาย มากๆได้นะใครที่มี engine พวกนี้ได้ดีกว่าเนี่ยมันก็มีเหมือนกับ competitive advantage ในการทำตัว trading ตัวนี้ ถ้าเป็นภาคโลจิสติกเองการบริหารจัดการเส้นทางการวิ่ง อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ค่อนข้าง challenge นะครับ โดยเฉพาะว่าทุกวันนี้แล้วก็ e-commerce ก็โตมากขึ้นเรื่อยๆนะการส่งของที่รวดเร็วใน volume เยอะๆ มันก็เป็นความต้องการ มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการออกแบบเส้นทางที่มัน ซับซ้อนแล้วก็สามารถปรับได้ใน real time อะไร พวกนี้มันก็จะเป็นการคำนวณที่ค่อนข้างจะ วุ่นวายนะหรือว่าการวางแผน ผลิตในในโรงงานต่างๆ บางครั้งโรงงานมี supply chain ที่ค่อนข้างใหญ่ การออกแบบที่มันการผลิตหรือวางแผนที่มัน optimum ทั้ง supply chain เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ challenge นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วงานที่สามารถทำได้เนี่ยเล่าได้ ไม่จบครับเล่าได้เรื่อยๆเลยครับ
ค่ะโหสุดยอดนะคะ เฉพาะที่ดรเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคมีนะคะ เรื่องของวิศวกรรม ภาคอุตสาหกรรม ภาคที่เกี่ยวข้องกับ ยานะคะ บริการสุขภาพโลจิสติก การเงินนะคะ นี่มันก็มันก็แทบจะเป็นทั้งชีวิตของมนุษย์แล้วนะที่เราจะเห็นมันเข้ามาเปลี่ยนและเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพให้มันเร็วขึ้นนะคะ ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ตื่นเต้นกับเทคโนโลยี เอ ไอ นะคะ เขาก็พูดกันเหมือนกันนะคะ เอ ไอ นี่ก็จะเป็นสุดยอดมันสมองที่ทำให้ทุกอย่างนั้นเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้นนะคะ คอม Quantum กับ เอ ไอ เนี่ยทำงานร่วมกันหรือว่าส่งเสริมกันยังไงบ้างหรือเปล่าคะดร
คือเราอาจจะต้องมาถ้าตอบสั้นๆคือมันส่งเสริมกันนะครับ แต่ทีนี้เราอาจจะจะส่งเสริมกันยังไงเราอาจจะต้องมาดูประวัติของ เอ ไอ นิดหนึ่งว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงคือ เอ ไอ เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นคำที่มีมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของดิจิตอลคอมพิวเตอร์เลยนะครับก็คือมามีจะเป็นร้อยปีแล้ว เพียงแต่ว่าสมัยนั้นคอมพิวเตอร์มันแรงไม่พอ สมัยนั้นก็จะมีเฉพาะ หน่วยประมวลผลที่เรียกว่า ซี พี ยู Central Processing Unit ทีนี้พอมันแรงแรงไม่ค่อยพอเนี่ย ช่วง ผมจำปีแน่ๆไม่ได้นะแต่ก็จะมีน่าจะสักแบบยี่สิบสามสิบปีที่แล้วมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เทรนด์ของ เอ ไอ อ่ะเริ่มตกไปเรื่อยตกไปเรื่อยคนบอกว่าโอ้มันไม่น่า work เลยแค่จะให้หุ่นยนต์มันหยิบน้ำขึ้นมานี่ก็แบบทำอะไรแทบจะไม่ได้แล้วนะครับ ปรากฏว่าพอพอเทรนด์ เอ่อมันลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆเนี่ยมันมีอยู่จุดหนึ่งที่มันตีกลับ แล้วมันก็พุ่งขึ้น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 มาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะครับ ไอ้จุดเปลี่ยนตรงนั้นน่ะมันคือจุดที่สิ่งที่เรียกว่า จี พี ยู เข้ามา Graphical Processing Unit นะก็คืออย่างบริษัทที่ทำพวกนี้ก็คืออย่างเช่น NVIDIA นะครับที่ที่ที่ทำเรื่องของตัว จี พี ยู เนี่ย จี พี ยู ก็เป็นหน่วยประมวลผลดิจิตอลคอมพิวเตอร์รูปแบบหนึ่งนะครับที่มันทำให้การประมวลผลบางอย่างมันเร็วกว่า ซี พี ยู มากๆครับ แล้วมันเป็นเพราะกำลังการประมวลผลตรงนี้ที่ทำให้ เอ ไอ อ่ะมันฉลาดขึ้นมาแล้วมันก็ เริ่มที่จะเป็นเทรนด์ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ ทีนี้ เวลาเราพูดถึง เอ ไอ เนี่ยมัน หลักมันมีวิธี สิ่งที่มันคิดได้เนี่ยมีอยู่ประมาณสามแบบด้วยกันนะครับแบบแรกเนี่ยเรียกว่าเป็น descriptive data analytics descriptive คือการอธิบายว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น predictive data analytics ก็คือว่า อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น demand จะเป็นยังไง supply จะเป็นยังไง ซึ่งเราก็อาจจะเคยได้ยินคำว่า machine learning machine learning เนี่ยก็จะเข้ามาใน step นี้ค่อนข้างเยอะนะก็คือเอาข้อมูลในอดีตมาเรียนรู้เพื่อหา pattern แล้วก็ทำนายอนาคต อันนี้คือ predictive data analytics เอ่อแต่ว่าจะมีอีก layer อีกขั้นหนึ่งที่เรียกว่า prescriptive data analytics prescriptive data analytics คือทำอย่างไรให้มันเกิดขึ้น ถ้าเราอยากจะได้ cost ที่ดีที่สุด เราจะต้องทำอย่างไร ถ้าเราอยากจะทำให้เกิด carbon emission น้อยที่สุด เราจะต้องทำอย่างไร ถ้าอยากจะทำให้ demand สูงขึ้นมากที่สุด เราจะต้องทำอย่างไร อันนี้คือ descriptive data เอ่อ prescriptive data analytics นะครับ ซึ่งใน layer ที่สามเนี่ยถามว่า digital computer ทำได้ไหมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังยังทำได้ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่คาดการณ์กันนะครับว่าถ้าสมมุติเรามี engine ตัวใหม่เข้ามาเสริม เอ ไอ อีกนะจากเดิมมันมี ซี พี ยู มันมี จี พี ยู แล้ว ต่อไปมี คิว พี ยู เพิ่มเข้ามาคือ Quantum Processing Unit คิว พี ยู เนี่ย มันก็อาจจะทำให้ เอ ไอ เนี่ยมันกระโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ จากเดิมที่โฟกัสในเรื่องของ predictive อย่างเดียว มันก็อาจจะเริ่มมา prescriptive ได้ดีมากขึ้น
ดังนั้นก็คือมันจะส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของ เอ ไอ ให้ล้ำไปยิ่งกว่าที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้อีกเหรอคะดร
ใช่ครับ คือ สอง เทคโนโลยีเนี้ยมันอยู่คนละ layer กันเนาะ เอ ไอ เนี่ยมันเป็น layer ของ มองว่ามันเป็น layer ของซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ว่าเราจะพัฒนา
ค่ะ
logic ต่างๆ อย่างไรจะ train อย่างไรให้รวดเร็วมากขึ้น แต่ว่าควอนตัมมันเป็น layer ที่อยู่อยู่ล่างกว่านั้นนะครับ คือ layer ของมันสมองว่าจะประมวลผลต่างๆให้มันเร็วได้อย่างไร
ค่ะ ทีนี้ในช่วงที่ระหว่างที่มีการพัฒนานะคะ เราก็ได้เห็นว่ามีค่ายใหญ่ๆนะคะ มี player ใหญ่ๆมาอยู่ในสนามของ Quantum Computing อยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ที่ดรพูดถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google นะคะ Microsoft นะคะ หรือว่า Amazon นะคะ ตอนนี้คือถ้ามองถึงผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนา Quantum Computing เนี่ย เป็นใครบ้าง มาจากค่ายไหน ฝั่งอเมริกาเป็นใครนะคะ ฝั่งของจีนมีไหมนะคะ ฝั่งของยุโรป ตอนนี้การแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะในอุตสาหกรรม
ครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งภาคภาค government แล้วก็ภาคภาคเอกชนนะครับ
ค่ะ
คือการลงทุนทั้งโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสาม สามหมื่นเอ่อสาม สามสิบ billion ก็คือ สามหมื่น ล้านเหรียญนะครับเอ่อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง สิบ billion เนี่ยก็คือมาจากรัฐบาลจีนละหนึ่งในสามไปละ
ว้าว
เอ่อยุโรปรวมกันจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ก็น่าจะประมาณสักสิบนะครับที่เหลือก็เป็นฝั่งอเมริกาไปเอ่อการลงทุน ส่วนใหญ่มาจากมาจากภาค government นะครับ แต่ว่าในฝั่งของภาค เอกชนเองก็ก็เริ่มมี pick up เข้ามาค่อนข้าง เยอะนะครับ โดยเฉพาะ บริษัท tech ใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นเคยกันอย่าง Google Amazon ไอ บี เอ็ม Fujitsu นะครับ Toshiba พวกนี้มีมีมี Quantum Computing ที่พัฒนาของตัวเองนะครับ แล้วก็มีการให้บริการพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนบริษัทฝั่งจีน ไม่ว่าจะเป็นหัว เว่ยอาลีบาบา พวกนี้ก็มีโปรแกรมทางด้านควอนตัมบ้างนะครับ แต่แต่คิดว่าถ้าเทียบใน เอกชนกับเอกชนอเมริกาน่าจะ มามีมีมีผู้เล่นเยอะกว่าฝั่งจีน แต่ว่าถ้าเทียบรัฐบาล รวมรัฐบาลจีนไปด้วยเนี่ยก็คือเขาก็จะแบบเป็นผู้เล่นใหญ่สุดเลยในแง่ของเม็ดเงินการ ลงทุนนะครับ ฝั่งยุโรปก็ มีมีเป็นเขาเขาถ้าฝั่งรัฐบาลก็จะมีเป็น Quantum European Flagship นะครับ เป็นเหมือนกับเรือธงของทวีปยุโรป ซึ่งก็เป็นเหมือนกับโปรแกรมใช้เวลาประมาณ สิบ ปีในการในการพัฒนาตัว Quantum Technology ตัวนี้นะครับ บ้านเราก็ถ้าใกล้ใกล้เข้ามาหน่อย บ้านเราสิงคโปร์ก็จะมีแบบสตาร์ทอัพ สองสามรายนะครับที่ทำด้าน Quantum Computing ถ้าเป็นที่ไทยก็จะมีผมทำเจ้าเดียวนะครับ ถ้าเป็นที่ อเมริกาก็จะมีสตาร์ทอัพบางเจ้าที่ ตอนนี้อยู่ในตลาดเนาะก็เป็น IonQ เอ่อ คิว ยู Quantum เอ่อ D-Wave เอ่อ Rigetti ครับพวกนี้ ปีที่แล้วหุ้นตกระดับหนึ่ง แต่ผมคิดว่า โดยคือเนื่องจากว่า มันก็เป็น hype cycle ของของของเทคโนโลยีนะครับ คือเวลามีอะไร breakthrough มานิดหน่อยคนก็จะ hype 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 กันว่าแบบเออจะมาแล้วมาแล้วมูลค่าก็เพิ่มขึ้นแต่สักพักหนึ่งข่าวก็จะตีตีตีขึ้นไปแต่สักพักหนึ่งก็จะตกลงมาเอ่อเพราะว่าปีที่แล้วเป็นช่วงหุ้นหุ้นน่าจะร่วงลงมา แต่ว่าผมมองว่าในแง่ของ fundamental คือ คือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็มีความพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับ จริงๆมันก็ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาอย่างที่เรียน Quantum Computer มันก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าภาพรวมการลงทุนเนี่ยในระยะยาวเนาะก็ก็ก็น่าจะเป็นเป็นบวกอยู่ ถ้าเป็นเทรนด์ตอนนี้ คนส่วนใหญ่ก็จะไปเลือกลงทุนในบริษัทที่เป็นฮาร์ดแวร์ ซะส่วนใหญ่ เพราะว่า จริงๆควอนตัมมันแบ่งไปทั้ง layer ทั้งทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับ แต่ว่าตัวตัว bottleneck หลักๆ ตอนนี้มันอยู่ที่ฮาร์ดแวร์กัน คนก็เลยชอบไปไปลงทุนกันที่ฮาร์ดแวร์กันค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าในมองในตลาดโลก
ค่ะ แล้วคือถ้าดูศักยภาพของผู้เล่นนะคะ แต่ละส่วนนะคะ คือเราแบ่งเป็น อเมริกา ยุโรป จีนนะคะ คือดูทรงแล้วเนี่ย ใครที่มีพัฒนาการที่ที่ล้ำที่สุดค่ะ ดร มีโอกาสเป็น The Winner ในการครองความเป็นเจ้าของ Quantum Computing
คือถ้าเรามอง ภาพรวม ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ย เอ่อ ผมคิดว่า คือจริงๆ ควอนตัมถ้าเริ่มเป็นร้อยปีเลยนะ ควอนตัมมันเกิดขึ้นที่ยุโรป เพราะฉะนั้นรากฐานที่ยุโรปยาวนานสุด
ค่ะ
แต่ในแง่ commercial หรือการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ย ผมคิดว่าอเมริกา ค่อนข้างจะมาได้เปรียบในช่วงนี้นะครับ แต่ว่า ในอนาคตก็พูดยากว่าใครจะเป็นผู้นำ เพราะว่าอย่างอย่างที่เรียนว่าจีนเองเขาก็ลงทุนมาแบบ หนึ่งในสามของโลกอ่ะคนเดียวนะครับ ก็เอ่อ แล้วก็มีโปรแกรมทางด้าน Quantum Computing เยอะมากๆเลย ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าว่าจีนอาจจะเป็นผู้นำในอนาคตก็ได้นะครับ ผมว่าเขาก็มองว่า ในยุคดิจิตอลเขาไม่ทันอเมริกาแล้ว ก็เลยมาควอนตัมอาจจะมาเป็น
อืม
lead ด้านนี้